รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องของเรื่องจะพาไปพบกับสาวน้อยผู้รักเสียงเพลงเป็นชีวิตจิตใจ จากจุดเริ่มต้นเพียงการร้องเพลงผ่านโลกโซเชียล แต่กลับมีผู้ชมเข้ามาดูมากกว่าร้อยล้านวิว ปัจจุบันเธอกลายเป็นศิลปินสังกัดค่าย จี เอ็ม เอ็ม Grammy และก้าวเข้ามารับบทบาทร่วมแสดงในละครฟอร์มยักษ์บัลลังก์เมฆ ติดตามเรื่องราวของเธอได้ในเรื่องของเรื่อง สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องของเรื่องครับ คุณผู้ชมครับ ณ วินาทีนี้น้อยคนนักที่จะไม่รู้จักสาวน้อยมหัศจรรย์อย่างน้องพลอยชมพู ซึ่งเธอได้ฝากผลงานเรื่องล่าสุดไว้ในละครบัลลังก์เมฆกับบทวิรินครับ นอกจากนี้เธอยังเป็นเน็ตไอดอลชื่อดังที่มีผู้ติดตามมากที่สุดคนหนึ่ง เส้นทางการก้าวสู่วงการบันเทิงของเธอนั้น ไม่ได้อาศัยเพียงโชคหรือว่าหน้าตาครับ แต่ว่าเป็นความสามารถของสาวน้อยคนนี้ ติดตามเรื่องราวของเธอได้ในเรื่องของเรื่องวันนี้ครับ
ฟ้ายังมีมน ฝนยังมีวันแลง สลากยังมีกินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง
พลอยชมพูญานีนภารวีไวเกล สาวน้อยลูกครึ่งไทยเยอรมันวัยเพียง สิบห้าปี
รถยังมีวันลา
ด้วยความรักและชื่นชอบในเสียงเพลงตั้งแต่เด็ก
แต่หากจะให้ล้านใจ
บวกกับการสนับสนุนจากครอบครัว กลายเป็นแรงผลักดัน ให้พลอยชมพูได้มีโอกาสเดินตามความฝัน
เธอไป ไม่มีทางเฝ้านึกถึงเหตุการณ์วันที่รักกัน มันยังอินในหัวใจ บอกตัวเองลืมเขาสักทีแล้วมีไหม
ชอบร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะคุณแม่ก็จะคอยร้องเพลงให้ฟังหรือไม่ก็ให้หนูร้องคาราโอเกะค่ะก็จะเป็นพวกเพลง Britney Spears Shakira ค่ะ
จำได้ไหมคะว่าตอนนั้นอายุประมาณเท่าไหร่
สามขวบมั้งคะคือเด็กมากๆอยากเป็นนักร้องตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะแต่ว่าคิดว่าคงไม่ได้เป็นก็เลยอยากจะไปเป็นดีไซเนอร์มากกว่าคุณแม่ก็
อ๋อ
เคยเป็นดีไซเนอร์ด้วยตอนตอนที่ย้ายมาอยู่เมืองไทยใหม่ๆก็ก็คือก็ไปก็เริ่มเรียน เป็นพวก homeschool อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เรียนมาเรื่อยๆช่วงช่วงที่อายุประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด ขวบก็ไปประกวดหนูน้อยนพมาศหนูน้อยสงกรานต์เพราะว่าส่วนตัวก็ชอบอยู่แล้วแต่พออายุมา สิบเอ็ด ปุ๊บมันไม่มีที่ประกวดแล้วเพราะอายุเกินเลยไปประกวดอย่างอื่นแทนก็คือประกวดร้องเพลงค่ะก็
อ๋อ อ่าฮะ
ไปประกวดรายการซิงคิดของของทางช่องสามค่ะก็ตอนนั้นก็ได้ที่สามด้วยแต่ว่าเทปแรกออกอากาศปุ๊บทางแกรมมี่บังเอิญเห็นพอดีก็เลยเรียกเข้ามาออดิชั่นแล้วก็พอออดิชั่นผ่านปุ๊บก็ได้มาเป็นศิลปินฝึกหัด
การจะเป็นศิลปินต้องใช้เวลาในการฝึกฝนทักษะต่างๆ มากมาย พลอยชมพูเลือกที่จะไม่รอคอยให้เวลาผ่านไป แต่เธอได้ถ่ายทอดความสามารถด้านการร้องเพลง cover ลงบนเว็บไซต์ชื่อดังอย่าง YouTube
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน
เป็นศิลปินฝึกหัด พอเป็นได้ประมาณครึ่งปีก็รู้สึกเบื่อๆไม่มีอะไรทำก็เลยเข้าไปดูในอินเทอร์เน็ตใน YouTube ค่ะ ก็เห็นว่ามีพวกนักร้อง cover เขาทำ cover กันแล้วคุณภาพออกมาดีมากทั้งทั้งเสียงทั้งวิดีโอแล้วเห็นว่าคนดูเยอะก็เลยอยากลองทำดูบ้าง
อืม
ก็ก็จะเป็นคนที่ชอบฟัง cover แบบหลายๆ แนวของหลายๆ คนแล้วเห็นว่า เอ้ยบางอันมันน่าสนใจดีก็ลองไปดูเครดิตว่าเอ้ยใครทำก็ลองไปติดต่อดู
อืม
เริ่มแรกก็อาจจะยังทำไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็คลิปแรกของพลอยชมพูเพลง Skyfall ก็อัดในห้องอัดก็ไปหาเช่าในอินเทอร์เน็ตอลองหาดูว่าแถวบ้านมีมีห้องอัดไหนบ้างที่ใกล้ๆบ้านทำเองมาตั้งแต่เริ่มต้นจนถึงวันนี้ค่ะทำเองทุกคลิปค่ะคลิป Skyfall คลิปนั้น คุณแม่ใช้ iPad ถ่ายถ่ายไปถ่ายมาก็เป็นแบบว่าก็ถ่ายง่ายๆเพราะเราก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรแต่พอคลิปหลังๆมาก็เริ่มไปซื้อกล้องมาก็พยายามที่จะพัฒนาคลิปแต่ละคลิปที่ออกมาดีค่ะ
อือหือ
อยากเป็นคนนั้น คนที่เธอรักกันด้วยหัวใจ
หลังจากที่พลอยชมพูได้เริ่มต้นร้องเพลง cover ผ่าน YouTube ด้วยเสน่ห์และเอกลักษณ์ในน้ำเสียงของเธอทำให้พลอยชมพูกลายเป็นเน็ตไอดอลที่มียอดผู้ติดตามมากกว่า หนึ่ง ล้านคน และยอดเข้าชมมากมาย จนกลายเป็นที่มาของฉายา สาวน้อยร้อยล้านวิว
แต่ไม่รู้ต้องทำยังไง ไม่รู้ต้องทำแค่ไหน เธอจะรักกัน
กระแสตอบรับดีทั้งเพลงไทยแล้วก็เพลงสากลเลยนะคะ
ก็ใช่ค่ะ
เพลงไทยก่อนละกันเพลงไทยก็มีรักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง
แล้วก็ไม่บอกเธอด้วยค่ะนี้เป็นวิดีโอที่ได้ วิวเยอะที่สุด สิบเก้า ล้านวิวค่ะ
อืมแล้วก็มีเพลงเธอของค็อกเทลด้วย
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะเพลงแหลกของ Season ไฟว์
ค่ะ
เพลงไหนที่ร้องแล้วรู้สึกว่าเออเพลงนี้เราเราร้องได้แปลกดีนะหรืออะไรอย่างเงี้ย
เพลงแหลกมั้งคะ
อืมเพราะว่ายังไงคะ
ก็รู้สึกว่าถ่ายทอดออกมาได้ดีอยู่ค่ะ
<laughs> อันนั้นคือคือสิ่งที่เรา
คือเป็นความชอบส่วนตัวด้วยค่ะ
เป็นความ
ไม่ทันได้เตรียมใจเมื่อเห็นเธอเดินจากไปและตัวฉันคงทำได้แค่เพียงต้องยอมรับความจริง
เพลงสากลที่ยอดวิวมากที่สุดก็คือ Let Her Go ของ Passenger ป่ะคะ
ใช่ค่ะเป็นคลิปแรกที่มีคนเข้ามาดูมากที่สุดก็คือเป็นคลิปแรกที่คนรู้จักเริ่มรู้จักค่ะ
ตอนนี้เท่าไหร่แล้วอ่ะ
ไม่แน่ใจว่าสิบเจ็ดหรือว่าสิบแปดไล่ๆกับไม่บอกเธอค่ะเพลงช่วงนั้นกำลังดังก็เลยลอง cover ดูค่ะก็ปรากฏว่าก็มีคนแชร์เยอะมากโดยเฉพาะคนเวียดนามค่ะ
คิดว่าทำไมเราไปโดนใจ คนอื่นๆด้วยชาติอื่นๆด้วยนอกเหนือจากคนไทย
ก็อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้ร้องแค่เพลงภาษาไทยด้วยแต่ว่าร้องเพลงสากลด้วยซึ่งภาษาอังกฤษมันก็เป็นภาษาที่คนเขาใช้กันทั่วโลกอยู่แล้วค่ะ
คำว่าร้อยล้านวิวนี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนสำหรับเรา
มันมันค่อนข้างยิ่งยิ่งใหญ่ค่ะเพราะหนูก็เริ่มต้นมาจาก เป็นใครก็ไม่รู้ไม่มีอะไรเลยทุกวันนี้ก็รู้สึกเอ้ยคนเข้ามาดูเยอะมากก็รู้สึกดีใจแล้วก็มันก็ภูมิใจด้วยค่ะที่เราทำมาได้ถึงขนาดนี้ก็ต้องขอบคุณแฟนคลับด้วย
ฉันกำลังขอร้องอ้อนวอนเธออย่าไปทิ้งตัวลงคุกเข่ากอดขาเธอเอาไว้
ผมเองมีโอกาสได้ฟังน้องพลอยชมพูมาตั้งแต่น้องเขาเริ่ม cover เพลงคนอื่นเยอะแยะจนมาถึงเห็นเขา cover คุกเข่า หลายปีแล้วเหมือนกันนะครับแล้วก็จนมาถึงเพลงนี้พอรู้สึกว่าในในฐานะที่ผมเป็นคนเขียนเพลงเราดีใจอยู่แล้วว่าเพลงของเรากำลังถูกต่อลมหายใจด้วยการเอาไป ร้องต่อต่อกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งน้องพลอยชมพูเป็นคนที่มีคนติดตามเยอะแล้วก็เป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีพรสวรรค์มากๆคนหนึ่งและดีใจครับได้ฟังเพลงของตัวเองในเวอร์ชันที่ร้องดีกว่าตัวเองร้องดีใจอยู่แล้ว
คือบุคลิกเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะโดดเด่นความเป็นเด็กเขาในความเรียกว่าของเราให้ภาษาว่ารับแขกแล้วกันนะเขามีความ entertain มีเป็นบุคลิกที่โดดเด่นเป็นลูกครึ่งนะฮะมีความสามารถเรื่องร้องเราถามว่าเอ๊ะถามว่าร้องขนาดว่าชนะเลิศไม่ไม่เราบอกเราบอกว่าไม่แต่ว่าเราสามารถพัฒนาเขาได้
จากชื่อเสียงในโลกโซเชียลในฐานะเน็ตไอดอลบน YouTube สู่เส้นทางบันเทิงและผลงานเพลงแรกในชีวิตของเธอเรื่องของเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามช่วงหน้าครับ คุณผู้ชมครับพลอยชมพูสาวน้อยเสียงใสลูกครึ่งไทยเยอรมันเน็ตไอดอลผู้โด่งดังใน YouTube ด้วยการ cover เพลงต่างๆด้วยความสามารถที่เกินตัวบวกกับความน่ารักสดใสทำให้เธอนั้นก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงอย่างเต็มตัว
พยายามจะทำวิธีต่างๆให้เธอนั้นรักฉัน
การได้เล่นมิวสิกวิดีโอไกลแค่ไหนคือใกล้ของวงเกสโนวาทำให้หลายๆคนได้เห็นความน่ารักและเสน่ห์ทางการแสดงของพลอยชมพู
ปลายทางคือใจของเธอยังคงคิดและหวังจะนำเอารักแท้นี้ไปให้
จริงๆเล่นมิวสิกวิดีโอก่อนที่จะทำ YouTube ประมาณ ห้า สี่ห้าเดือนมั้งคะมิวสิกวิดีโอครั้งแรกก็รู้สึกว่าเอ้ยสนุกเป็นอะไรที่แปลกใหม่เพราะไม่เคยเล่น เอ็ม วี มาก่อนก็พี่ๆเกสโนวาก็ ใจดีแล้วก็ friendly กันทุกคนค่ะก็วันนั้นถ่ายก็สนุกมากค่ะไปถ่ายที่เขาใหญ่
กระแสเป็นยังไงบ้างที่กลับมาจากคนรอบตัวเราคนใกล้ตัว
ก็มีเริ่มมีคนทักบ่อยขึ้นว่าเอ้ยใช่คนนี้หรือเปล่าจาก เอ็ม วี ใกล้ในใกล้รับส้มวิทยุไม่เอ่ย ที่นี่รับซ่อมวิทยุไหมเอ่ย
อีกไกลแค่ไหนจนกว่าฉันจะใกล้ บอกที
โทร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 ทุกวันจนเกินโปรจะตอนเช้ากลางวันกลางคืนก็ยังโทร
ชักดิ้นชักงอซิงเกิลแรกในชีวิตของพลอยชมพูที่ใช้เวลาในการบ่มเพาะความสามารถนานกว่า สอง ปี จนออกมาเป็นเพลงพ็อปร็อกสนุกสนาน พร้อมท่าเต้นที่สดใส จึงทำให้เพลงนี้โด่งดังอย่างรวดเร็ว
ใครๆก็มาถามทุกวันเธอกับฉัน ไม่รู้ดิ
วันแรกที่ที่เจอน้องจริงๆเจอตั้งแต่ตอน screen test แบบอายุประมาณ สักสิบสองสิบสามนะครับตั้งแต่เด็กๆเลย แล้วก็เห็นเขาถ่าย ร้อง cover ลง YouTube อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เข้าประกวดนู่นประกวดนั่นแล้วก็ทางแกรมมี่ก็เลยเรียกมา screen test ตั้งแต่อายุยังน้อยๆอยู่เลยสิ่งที่ได้เห็นในตอนร่วมงานกับน้องคือน้องเป็นคนที่มีสไตล์เป็นของตัวเองแบบชัดเจนมากไม่ว่าเขาจะร้องเพลงของใครไม่ว่าเขาจะร้องเพลงภาษาอังกฤษของใครอะไรก็ตามก็จะเป็นตัวเขาอันนี้คือจุดเด่นที่ที่เห็นตอนแรกครับเขามีความเป็นนักดนตรีสูงมากเขามี แนวของตัวเองมีวิธีคิดว่าอยากได้เพลงแบบเนี้ย แล้วก็ความสามารถเขานอกเหนือจากการร้องคือการแต่งเพลงเองด้วย ซึ่ง เราทำงานร่วมกันเนี่ยมันจะสนุกตรงที่ว่านักร้องก็ มีไอเดียเราก็มีไอเดียพอมันผสมกันปุ๊บเนี่ย มันเกิดอะไรที่มันใหม่ขึ้นมาและตัวเขาก็ชอบด้วยนะครับมันก็เลยรู้สึกว่า เขาไม่ใช่แค่นักร้องที่มาร้องแต่ว่าเขาเป็นศิลปินจริงๆแล้วเขาก็จะมีความคิดที่ที่ ไกลกว่ากว่าที่เรา คิดว่าเด็กอายุเท่านี้จะคิดได้เนี่ยครับ
ชักดิ้นชักงอนี่พลอยชมพูมีส่วนร่วมตรงจุดไหนบ้างอะคะ
ก็ได้มีส่วนร่วมตรงตรงท่อนที่มันเป็นพูดพูดนะคะที่มันเป็นท่อนตลกตลกอะค่ะตรงอย่าป๊อดนี่อะไรประมาณนี้
ที่น่ารักสดใสบวกกับความสามารถด้านการแสดงก็ส่งผลให้เธอนั้นได้รับบทวิรินในละครฟอร์มยักษ์อย่างบัลลังก์เมฆที่ได้ประชันบทบาทกับนักแสดงมากฝีมืออีกหลายท่านครับเรื่องของเรื่องจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามช่วงหน้าครับ คุณผู้ชมครับละครฟอร์มยักษ์อย่างบัลลังก์เมฆเป็นบทประพันธ์ที่อยู่ในใจของใครหลายๆคนนะครับซึ่งทุกครั้งที่ถูกนำมาสร้างก็ได้รับความนิยมเสมอมานอกจากนั้นครับในละครเรื่องนี้ยังเป็นการรวบรวมนักแสดงมากฝีมือเอาไว้อย่างคับคั่ง นับว่าเป็นก้าวสำคัญของน้องพลอยชมพูครับที่ได้มีโอกาสได้ร่วมแสดงในละครสุดยิ่งใหญ่อย่างบัลลังก์เมฆจะเป็นอย่างไรนั้นไปติดตามกันต่อเลยครับ
การได้มาสวมบทบาทวิรินในละครฟอร์มยักษ์บัลลังก์เมฆที่ต้องร่วมงานกับนักแสดงมากมายหลากหลายรุ่นนับเป็นอีกก้าวสำคัญในวงการบันเทิงของพลอยชมพู
จากเพลงนะคะก็มาเป็นนักแสดง ซึ่งถือว่าละครเรื่องแรกเนี่ยประสบความสำเร็จมากๆไปยังไงมายังไงถึงมารับบทวิรินในบัลลังก์เมฆได้
ก็ก่อนก่อนหน้าละครก็เล่นส่วนใหญ่ก็เล่นภาพยนตร์มาประมาณสามเรื่องค่ะก็ไม่เคยเล่นละครมาก่อนพอ วันนั้น พอดีว่าทาง Exact ติดต่อมาหาคุณแม่ก็เลยลองไป cast ดูค่ะวันนั้นก็มีพี่สันพี่ผู้กำกับมา cast ด้วยก็มาดูว่า acting เป็นยังไงแล้วคุณแล้วเขาก็มาถามว่าเอ๊ะถ้ามา ถ้าถ่ายละครอาทิตย์ละสามวันโอเคไหมหนูก็บอกว่าโอเคเขาก็ถามว่าชอบบทไหมหนูก็หนูก็ชอบอยู่แล้วก็เลยพอตอนหลังก็ cast cast ผ่านก็เลยได้มาเล่นบัลลังก์เมฆก็ เล่นค่อนข้างยากอีกแล้วค่ะเพราะมันเป็นบทที่โตกว่าวัยหนูประมาณ สามสี่ ปี แต่ก็ก็ก็ดีใจที่
อืม
มีพี่ๆคอยช่วยแนะนำอยู่ตลอดค่ะ
เวลาเข้าฉากกับคนอื่นๆล่ะคะอย่างแบบ รุ่นเดอะนะหรือว่ารุ่นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยที่ต้องเป็นบทดราม่าโดยเฉพาะกับพี่อ้อมพิยดา
โอ้โหสุดๆเลยค่ะยิ่งพี่อ้อมนี่โอ้โห คือ ต้องอ่า คือถ้าถ้าแบบชีวิตส่วนตัวอย่างเงี้ยพี่อ้อมจะเป็นคนที่น่ารักแล้วก็ใจดีมากแต่พอเข้าฉากปุ๊บโอ้โหเป็นปานลุงเลย <laughs> รู้สึกกลัวมาก
กลัวจริงๆใช่ไหม
ใช่
ฉันอยากจะรู้ว่า สร้อยทองที่เธอใส่อยู่ มันหายไปไหน เอ่อ ว่ายังไง มันหายไปไหน
ลินเก็บไว้ที่ห้องค่ะ ของมีค่าลินไม่ค่อยอยากใส่ กลัวของหายค่ะ
แล้วการเข้าคู่กับพี่มาร์ชล่ะคะ
ค่ะ
พี่มาร์ชเป็นไงบ้าง
<laughs> พี่มาร์ก็เป็นคนตลกค่ะก็ ก็ก็ก็เหมือนเหมือนในทีวีเลยค่ะ
อื
<laughs> ปกติก็จะชอบดูฮอร์โมนอยู่แล้วค่ะก็รู้จักจากฮอร์โมนค่ะ
ม อ่าฮะตื่นเต้นไหมครั้งแรกเข้าฉากกับพี่มาร์ช
มันคือหนูก็ไม่เคยมีประสบการณ์อะไรแบบนี้มาก่อนก็เลยต้องต้องใช้จินตนาการนิดนึง
ลิน ลิน เราไม่เป็นภาระของลินแล้ว ลิน ไป คือคือตอนแรกเจอกันแล้วตกใจน้องพลอยเกิดปีสองพันนะครับเด็กมากๆคือคือเราก็เฮ้ยเราจะเล่นเป็นแฟนกันได้จริงหรออะไรเงี้ยแต่แต่พอเขาจริงแบบ น้องเป็นเด็กที่มีความคิดโตกว่าที่คิดน้องเขาตั้งใจทำงานแล้วก็เตรียมบทมาอะไรอย่างอย่างพร้อมมากๆก็ก็น่ารักครับแล้วก็พยายามจูนเข้าหากันเร็วมากครับน้องพลอยก็จะจะเหมือนเป็นเด็กที่มีพรสวรรค์อยู่แล้วเนาะแล้วก็พี่สันก็ พูดพูดปรับปรับอะไรหน่อยน้องก็สามารถโฟลว์ไปได้แล้วครับ
ผมชอบในความธรรมชาติของเขามากๆนะครับเพราะว่าเขาโชคดีที่ว่าความเป็นความเป็นผ้าขาวของเขาเด็กอายุสิบห้า นะครับผมที่ ที่ไม่เคยเรียนรู้เรื่องของ acting อะไรมาเยอะเท่าคนอื่น แต่ว่า พอผู้กำกับสั่งให้ทำนู่นทำนี่ปุ๊บเขาก็สามารถทำได้โดยที่แบบ ไม่ได้ ไม่ได้แบบแสดงออกมาตั้งใจว่าเฮ้ยต้องแบบร้องไห้ ตั้งใจว่าต้องแบบสงสัยหรืองงหรืออารมณ์ไหน แต่คือมันเป็นตัวพลอยที่มีเสน่ห์มาก
น้องน้องพลอยชมพูก็ก็เพิ่งเคยได้ร่วมงานกันนะครับแล้วก็เอ่อ มาจากการ การการรู้จักใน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 การทำงานเออใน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 งานที่เขาเป็นเน็ตไอดอลใน YouTube แล้วก็เออเคยมาออดิชั่นละครเรื่องอื่นๆของของของ Exact นะครับแล้วก็ในช่วงที่เราหาหาตัวละครวิลินนี้ก็ก็หาอยู่หลายคนเหมือนกันที่จะได้ให้วัยวัยมันเหมาะสมนะครับแล้วก็จนมา ว่าเออมาเจอน้องพลอยชมพูพาลองเรียกมาออดิชั่นดูเออน้องพลอยชมพูเด็กเด็กมากอะไรเงี้ยอายุอายุเพิ่งสิบสิบสี่จะย่างสิบห้ากับการที่ต้องมารับบทของวิรินซึ่งค่อนข้างค่อนข้างหนัก มากมีหลายเรื่องให้ให้ต้องต้องต้องแสดงออกมีหลายเรื่องที่อาจจะไกลตัวน้องเขา แต่โดยส่วนตัวคิดว่าน้องเป็นคนที่มีความสามารถมีคนที่ที่น่าจะได้เรียกว่าว่ามีพรสวรรค์
จริงๆ การเล่นหนังหรือว่าละครทุกเรื่องมันก็ได้เรียนรู้กันการเข้าหาคนอื่นอยู่แล้ว เพราะจะต้องร่วมงานกันเป็นทีม ต้องคอยทำงานกัน ด้วยกันเป็นทีมก็ นอกจากเรื่องนี้แล้วก็ยังยังยังได้เพื่อนเพิ่มมาอีกด้วย แล้วก็ได้ประสบการณ์มากขึ้นจากการแสดงแล้วก็การแสดงบทบาทอีกด้วยค่ะ
ทุกความสำเร็จของพลอยชมพูเกิดจากความสุขที่ได้ทำในสิ่งที่เธอรัก สาวน้อยคนนี้ยังมีความฝันที่ทำให้เธอพร้อมจะก้าวต่อไปบนถนนสายบันเทิง
อยากเป็นนักร้องระดับโลกก็อยากอยากทำเพลงสากลค่ะก็
อืม
อยากอยากไปทัวร์ต่างประเทศอย่างเช่นไปทัวร์เอเชียหรือยุโรปค่ะ
แล้วตอนนี้เริ่มพยายามทำความฝันให้เป็นจริงหรือยังคะ
ก็ตอนนี้ก็ ก็มีไปไปร้อง featuring กับนักร้องต่างชาติบ้างค่ะที่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยกัน
ต้นกำเนิดของความสุขของหนูมาจากอะไร
ก็ <laughs> น่าจะมาจากความสุขของหนูมั้งคะ <laughs> ก็เลยแพร่กระจายออกไป
คือหนูทำอะไรก็มีความสุข
ใช่ค่ะจริงๆถ้าทำทำอะไรแล้วมันไม่มีความสุขมันจะทำได้ไม่นานค่ะอย่าง YouTube หนูก็รู้สึกมีความสุขทุกทุกครั้งที่หนูได้ทำก็ มันก็ได้ทำมาเรื่อยๆก็ทำมาสองปีแล้วก็คิดว่าคงจะได้ทำอีกนานนะคะ
ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของสาวน้อยร้อยล้านวิวอย่างน้องพลอยชมพูนะครับที่ทำให้เราได้เห็นแล้วว่าความสำเร็จที่เกิดขึ้นนั้นไม่ได้เกิดจากโชคชะตาแต่ว่าเกิดขึ้นจากความสามารถของเธอนั่นเองครับ วันนี้หมดเวลาของรายการเรื่องของเรื่องแล้วครับพบกันได้ใหม่ทุกวันเสาร์อาทิตย์เวลาเที่ยงครึ่งทางช่องวันแห่งนี้เรื่องของเรื่องจะทำให้คุณรู้ว่าวงการบันเทิงไม่ใช่เรื่องบันเทิงไปวันๆสวัสดีครับ